สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่หัวนายแรงนะทุกคนนะเขาเรียกว่าหัวนายแรงนะตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสงขลานะคะ อยู่ที่วัดเก้าแสนนะวัดเก้าแสนอำเภอเมืองจังหวัดสงขลามีทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆนะคะ ทุกคน ชมบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศ อ่ามีจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิว อ่าจุดนี้คือเขาเรียกว่าหัวนายแรงนะคะ ที่เห็นพวกพาพวกไรนี่คือเป็นที่สักการะบูชานะคะ เป็นเขาเรียกว่าหัวนายแรงนะคะ ตามประวัติศาสตร์เนาะจะมีประวัติศาสตร์อยู่นะคะ อ่ามีทิวทัศน์ที่สวยงาม เป็นจุดชมวิวที่สวยงามของอำเภอเมืองสงขลาอีกจุดหนึ่งนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆนะคะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่สวยมากๆนะ จะสวยมากๆเลยค่ะ สวยงาม อ่าหัวนายแรงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา น้ำทะเลก็สวยงามนะคะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นก็สวยงามนะคะที่นี่ มีทิวทัศน์สวยงามบรรยากาศ ทะเล สวยมากเห็นไหมคะน้ำทะเลเป็นสีฟ้าสีเขียวฝ่าเป็นฝ่าทะเลเป็นทะเลนะคะ สวยงามมากๆเลย สวยงามมีทิวทัศน์ที่สวยงาม ชมบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้น สวยงามมากๆนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาหรือว่าบนเขาเก้าแสนนะคะ ที่วัดเก้าแสนนี่นะคะ วัดเก้าแสนอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา มาชมความสวยงามกันได้นะคะ ทุกคน มีความสวยงามมากๆจ้า